สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่พระปฐมเจดีย์นะคะ อยู่กับใคร อยู่กับสุ <laughs> อ่ะอันนี้คน
ต้องถ่ายไม่บอกกันเลย
เอาถ่ายไม่ใช่ถ่ายกล้องหลัง อ่ะดูสองหนุ่มเขาขึ้นไป <laughs> นี่ อืม
ตีดังหรือเปล่านะ
ตีถูกที่หรือเปล่า สุลองไหม
ตีแล้ว
ไม่เอาค่ะ สุไปเปล่า
ไม่ตีแล้ว
ไม่เอา
ตีแล้วไม่
<laughs> อันนี้พี่เคใช่ไหม แต่พี่เค พี่เคตีดังกว่าพี่ม่อนอีก
มันเนียมจับก่อน
พี่ม่อนไม่ยอมเอามือจับก่อนไงว่าระยะอยู่ตรงไหน
ไม้มันมีแค่นั้น
อ๋อโอเค อ่าโอเค นั้นเดี๋ยวไปเดินตรงอื่นต่อ